EP ศูนย์ ครับ สวัสดีแฟนบอลทุกคนครับ นี่จะเป็นรายการใหม่ของผมนะครับ ในช่อง New Chaiyapol นี้ จะเป็นรายการที่มีชื่อว่า โม้อย่างหงส์ แฟนบอลทุกคนเนี่ยสามารถดูได้ทุกทีมได้ เราจะไม่เกรียนใส่กัน อาร์มอาร์มมึงมีอาร์มทองไหม นี่เขามีถ้วยแล้วนี่ เราจะคุยกันด้วย นิดนึงอะ football อะมันต้องมีการแซวมีการอะไรกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะจบในเกมยูโรป้าที่แพ้เซบีย่าเนี่ยเซ็งปะบรูโน่ไปเหยียบเขาแล้วได้จุดโทษมีเห็นปะแมตช์หนึ่งแมตช์หนึ่งเห็นปะวันนี้คือวันที่แข่ง Community Shield ครับเป็นแมตช์แรกของฤดูกาลเราก็เลยเปิดด้วยวันนี้เลย ผมพามาที่ร้านพี่เอครับเป็นร้านที่ชื่อว่าลามอนเต้ครับพี่เอเขาเป็นแฟน liverpool ตัวยงจริงๆพี่เอเขาจะอยู่อังกฤษแต่ว่าช่วงนี้ไปไม่ได้เพราะโควิดเขาก็เลยอยู่ที่เมืองไทยแห่งนี้แล้วมีแฟน liverpool เนี่ยมาดูบอลกันแบบอยู่ดีก็กลายเป็นที่ดูบอลเฉยเลยเป็นได้ไงไม่รู้เหมือนกันแต่พี่เอนี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ liverpool มากคือเราได้แชมป์มาฤดูกาลที่แล้วพี่เอเขาก็เลยตกแต่งร้านเนี่ยของเขาซึ่ง เป็นร้านขนมปังแต่ตกแต่งเป็น liverpool เป็นสีแดงเป็นแบบเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะให้พี่เอเนี่ยนำทัวร์ในวันนี้นะครับโม้อย่างหงส์ครับ พี่เออยู่ข้างในนะครับ พี่เอครับ
ค่ะ
ขอรบกวนเวลาครับพี่เอสวัสดีครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้ซ้อมดูบอล
ซ้อมดูบอลคอมมูนิตี้ชิลด์
วันนี้ซ้อมดูบอลใช่ ต้องบอกก่อนนะคะร้านพี่เป็นร้านขนมปัง แต่
แต่เป็นที่รวมตัวของแฟน liverpool แล้วตอนนี้
เออ ก็นิดนึงปกติตัวพี่อะถ้าเกิดแบบเปิดฤดูกาลหรืออะไรแบบเนี้ยตัวพี่อะอยู่นู่นแล้ว
ครับ คือมีตั๋วปีอยู่ที่แอนฟิลด์
ใช่อยู่ที่แอนฟิลด์พี่มีที่นั่งของพี่ประจำตลอด
อ่า น่าจะเป็นความฝันของแฟนบอลแล้วกันไม่ใช่แค่แฟน liverpool อะหลายๆคน
เออพี่ แต่ก็โชคดีอย่างพออย่างนี้ปุ๊บมันเลยสามารถ apply ตั๋วรอบชิงต่างๆได้ มันเป็นเลยเป็นเหตุให้พี่ได้ไปดูรอบชิงที่มาดริดหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย
ต้องพูดกันอีกยาวพี่เอเอางี้ก่อนทัวร์ร้านก่อนดีกว่าพี่เอตกแต่งร้านเป็นแบบ
ใช่
liverpool ขนาดไหนแล้วตอนนี้
ก็วันนี้ก็เลยเริ่มซ้อมดูบอลติดจอก่อนจอ
เมสซี่เนี่ยครับ
เมสซี่อันนี้
มันย้ายไหมครับสรุป
ก็ไม่สนใจนะ
มันจะมา liverpool ไหม
ช่างมัน
ผมไม่ได้อยากได้นะ
เออมันแพงเกิน แต่ว่าแต่ว่าอันที่เริ่มเริ่มแรกที่พี่เปลี่ยนอันนี้ให้มันเป็นแบบ liverpool อ่ะคือเริ่มจากรูปภาพอันนู้นก่อนเลย
ไม่เอาหรอก ครับ อ๋อคือเราเริ่ม paint ผนังก่อน
แต่ตอนแรกอ่ะตอนแรกพี่ไม่อยากให้เขารู้ว่าเป็น liverpool จ๋าพี่ก็เลยเลือกเป็นรูปบีเทิลแต่ว่าแอบเห็นตึก
ตึก กับตึกอ่ามีตึกอยู่
เออซึ่งถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เชียร์ liverpool หรือไม่ได้ดูบอลหรือไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะไม่ได้คิดอะไร
อาจจะผ่าน
แต่มันจะมีความรู้สึกว่าดูเป็นยุโรปยุโรปขนมปังฝรั่งเศสหรืออะไรประมาณนี้
ๆอ่า อ่า
พี่ก็เลยแอบนิดนึง แล้วคราวนี้พี่ก็คุยกับผู้ใหญ่พี่หุ้นส่วนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเขาบอกเอ๊ะไม่เห็นเป็นอะไรเป็น liverpool เลยก็บอกนั่นไงมีนก นกแค่นั้นมันจะไปรู้อะไรอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าเกรงใจเดี๋ยวแบบแฟนบอลทีมอื่นจะไม่เข้า
ไม่จะไม่เข้าร้าน
บอกไม่เป็นไรหรอกเอ มันเป็น passion มันเป็นตัวเรา เราทำไปเหอะ อะไรที่เราชอบแล้วเรามีความสุขเราทำไป อะไรที่เรามีความสุขเขาก็จะย้ำเราตลอดว่าอะไรที่มีความสุขให้เอทำไป เราก็บอกว่าได้ไหมก็เลยโชว์รูปรูปเป็นรูปเจอร์เก้นคล็อป
ครับ
รูปเนี้ยว่าเออยากวาดรูปนี้
ทำไมต้องรูปนี้พี่เอ
ผู้ชายคนนี้เปลี่ยนทุกสิ่งอย่างในชีวิตพี่นะ เพราะว่าประโยคแรกที่เขาเข้ามาใน
อืม
liverpool อ่ะเขาพูดนี้ประโยคนี้ขึ้นมา
ครับ
เปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความเชื่อมั่นสิ่งที่เขาเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้แค่คำพูดอย่างเดียว
ความเชื่อ
เขาไม่ได้เปลี่ยนตัวนักบอลอย่างเดียว เขาเปลี่ยนแม้กระทั่งกองเชียร์ด้วยความที่พี่ไปแอนฟิลด์บ่อยพี่จะเห็นความแตกต่างของแอนฟิลด์
พี่เอเริ่มดูบอลจริงๆนี่ตอนตอนไหนครับ
ที่พี่เริ่มดูบอลแบบจริงจังอ่ะคือปี สองพันห้า แต่แฟนพี่กับน้องชายพี่อ่ะเขาดูก่อนแล้ว
คือปกติแฟนพี่เป็นแฟน liverpool อยู่แล้ว แต่พี่ก็เป็นแบบไม่ได้ดูบอล
ใช่ ก็ได้ยินชื่อแต่ก็ไม่แบบว่าต้องติดตามตลอดอะไรประมาณนี้จันทร์ถึงศุกร์พี่ก็ดูละครเสาร์อาทิตย์เขาก็ดูบอลจนกระทั่งจนมาปี สองพันห้า เนี่ยแหละแมตช์นั้นน่ะคือแมตช์ที่เราชนะ
ครับ นัดชิงมิลาน
เอ่อมันตอนช่วงพักครึ่งที่เราตามอยู่สามลูกตอนนั้นพี่ตื่นมาพี่ก็มาแบบเป็นไงพักครึ่งพี่ก็มาเข้าห้องน้ำทำอะไรปกติแล้วแบบเออรู้ว่าโดนนำก็แบบไม่เป็นไรหรอกเข้ารอบชิงก็เก่งแล้วตัวเราก็ไม่ได้ดีกว่าเขาแล้วเราก็ถูลู่ถูกลางมาตลอดรู้สึกดี
อืม อ่า มาตลอดก็มาไกลกว่าที่คิดแล้ว
ใช่พี่นะแมตช์นั้นนะพี่จำได้อยู่ท่าเดียวภาพเจอหลามทำท่านี้เออพี่มองจะเฮ้ยมันจะแบบ
ผมจำได้สองท่าครับ อีกท่าหนึ่งคือดูเด็ก ท่านี้ผมจำได้สองท่า
ท่ามันแบบเรียกพลังไงมันเรียกพลังแบบทั้งคนดูทั้งกองเชียร์แล้วพี่ก็มารู้ทีหลังว่าช่วงพักครึ่งอ่ะกองเชียร์ร้องเพลง
ครับ
You Will Never Walk Alone มันเลยทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยแค่แค่เพลงเนี้ยมันจะเรียกพลังนักเตะได้มากขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเลยมีความรู้สึกว่าเออเราอยากได้ยินเพลงนี้พี่ต้องไปที่แอนฟิลด์เออเลยมีความรู้สึกว่าเลยก็แบบว่าเราไปแอนฟิลด์
ในสนาม ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
พี่ชอบภาพนี้พี่ก็เลยให้เขาวาดพร้อมประโยคอย่างที่บอกคล็อปมาเนี่ยคล็อปเข้ามากลางฤดูกาลไม่กลางเดี๋ยวเข้ามาตอนตุลาทีมที่แบบว่าแพ้ได้ตลอดเวลาแต่เชื่อไหมว่าแบบว่าตอนที่เข้ามาตอนตุลาสามารถทำให้ทีมทีมนั้นน่ะเข้าชิงสองถ้วยถึงแม้จะไม่ได้แชมป์แล้วบรรยากาศในสนามเปลี่ยนไปหมดเลยจากการที่แบบว่าแพ้ปุ๊บคนเดินออกแล้วคล็อปพูดมาประโยคนึง
อืม อืม ไม่ได้แชมป์ อ่า
ว่าเขารู้สึกว่าเขาเหงามากเลยทั้งทั้งที่คนอยู่ในสนามเป็นหมื่นแต่เขารู้สึกเหงาแล้วหลังจากนั้นน่ะคนอยู่ในสนามจนกระทั่งจบเกมแล้วคล็อปพานักเตะเดินมาขอบคุณคือสร้างธรรมเนียมใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็มีความรู้สึกว่าฉันต้องอยู่ในสนามเพื่อที่จะแบบเป็นเป็นกำลังใจ
ผมจำได้ อืม ครบ ใช่ ให้กับนักเตะ
ให้ให้เขาและนักเตะก็จะเล่นเพื่อเราแล้วเราก็อยู่เพื่อเขาไอ้สปิริตตรงเนี้ยมันเลยทำให้พี่รู้สึกว่าเริ่มเปลี่ยนละเริ่มเปลี่ยนแม้กระทั่งแบบคนดูซีซั่นล่าสุดอะคล็อปพูดอะไรคอยใครก็เชื่อพูดเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยทุกคนต้อง
ให้ทุกคน
top form นะแม้กระทั่งคนขายฮอทดอกคุณก็ต้อง top form แม้กระทั่ง match day เชื่อไหมสิบโมงทุกคนมาสนามบอลแล้วบอลเตะเที่ยงครึ่งพี่ก็ไปพี่ไม่น่าเชื่อแบบเฮ้ยสิบโมงครึ่งคนมาเต็มสนามแอนฟิลด์อะแล้วพี่เห็นบรรยากาศแบบนี้จากที่เมื่อก่อนไม่เคยเห็นอะแล้วพี่เห็นแบบนี้ตลอดแล้วมันเปลี่ยนมีความรู้สึกว่า
เออ มารอ พอพี่เอเนี่ยเปลี่ยน
ใช่
พี่เอเห็นยุคเปลี่ยน
เห็นความแตกต่าง แอนฟิลด์เขาเปลี่ยนปุ๊บพี่ก็สั่งทำสั่งทำไว้ก่อน แต่ว่าพวกถ้วยอะไรเงี้ยพี่
แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ไงว่าเขาจะเอายังไง
ไม่รู้ว่าจะเอาไหนพี่ว่าใช่ไอ้ตรงเนี้ยพี่ยังไม่ได้ทำแต่พี่วัดไซส์ไม้วัดอะไรไว้ก่อนแล้ว แล้วพอวันที่พอวันที่เปลี่ยนปุ๊บก็พี่ก็บอกเลยว่าเอาแบบนี้ และเขาก็เอามาลงให้
แสดงว่าพี่เอเห็นความเปลี่ยนแปลงของ liverpool ตั้งแต่ก่อนคล็อป
นั่งก็ได้ค่ะ
ก่อนคล็อปจนกระทั่งมาเป็นคล็อปมันเปลี่ยนขนาดไหนพี่เอ
ใช่ โอ้แบบสุดๆอะสุดมาก สุดจริงๆ เปลี่ยนแม้กระทั่งแบบชีวิตพี่เลยนะ ความไม่ย่อท้อของเขาอะ
ครับ
คำว่า a never give up ที่โมซาลาใส่เสื้อ
ครับ อืม
มันมาจากใครอะมันบางทีมันไม่ใช่แบบนักเตะคนเดียวนึกออกปะสมมติว่าพี่พี่เป็นคล็อปนะ
ครับ
แล้วคล็อปคุยกับนักเตะ มันใกล้แค่ไหนอะพลังแบบเนี้ยมันส่งหานักเตะทุกวันแบบว่า
ขนาดเราฟังจาก
ขนาดว่าเราไกลมากอะ
จากเออจากในข่าวจากในอะไรเรายังรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันแบบ
เออ
สุดขนาดนั้นแล้วถ้าเกิดนักเตะที่อยู่กับเขาทุกวันมันจะได้รับพลังบวกจากเขาขนาดไหน
ใช่ จะขนาด ขนาดไหน จนจนมีความรู้สึกว่า แล้วไอ้แมตช์ที่เขาแบบ comeback มาได้แต่ละครั้งอ่ะมันเป็นพลังที่เหลือเชื่อ ปีนึงปีที่เขาเข้ามาปีแรกอ่ะแล้วก็เราสามารถกลับมาชนะดอร์ทมุนด์อะพักครึ่งเขาก็พูดเลยว่าแบบอิสตันบูลยังทำได้ แล้วทำไมทำไมอันนี้ทำไมจะทำไม่ได้
ก็สุด
เออแมตช์นั้นพี่ก็อยู่ในสนาม
แมตช์ไหนพี่เอไม่อยู่ในสนามบ้างดีกว่าครับผมไม่ค่อยอยากชอบไปอยู่ในสนามเท่าไหร่ครับเพราะว่า
ดี ตื่นเต้น
ไม่ใช่ผมจะเป็นแมตช์ที่ผมดูแต่ละแมตช์จะเสมอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปแล้วนะ
ไม่ต้องไป
บอกว่าตอนที่ไปแพ้เขาสามศูนย์พี่ก็ไป
สามศูนย์ ไปที่บาร์ซ่า
พี่ก็ไปบาซ่า เพราะฉะนั้นจะแบบ เอ๊ะตกลงฉันจะเป็นตัวซวยฉันเป็นตัวนำโชคดีว่า
แต่พอกลับมาในบ้าน สี่ศูนย์ พี่เอก็อยู่
อยู่พี่ก็ต้องตามดูสิ ไปแพ้แล้วพี่ก็ต้องกลับมาชนะ
แต่เขามี
มันพีคมาก เขาคือบาร์เซโลนาเขามีเมสซี่เขามีตัวแบบตัวแบบพลิกผัน พูดตรงๆว่าแมตช์นั้นน่ะพี่ไม่ได้คิดว่าแบบเราเรารู้ว่าเราสามารถชนะได้ แต่ไม่ได้คิดว่าจะชนะขนาดแบบเข้ารอบไงพี่อยากจะบอกว่าอยากจะบอกเขาว่าคุณทำให้เต็มที่อย่างเดียว เราก็จะเชียร์ของเราเต็มที่เออเพราะฉะนั้นพี่ไปร้องเพลงอเลอเลร้องแบบร้องอยู่หน้าหน้าโฮปอะคล็อปเดินมาก็ยิ้มเฮนโดลงมาก็ยิ้มทุกคนลงมาแล้วแบบเหมือนหันมายิ้มให้ให้หมดเลย
ของเราเต็มที่เหมือนกัน
แล้วก็เดินเข้าไปในโรงแรมแบบนั้นน่ะนักเตะไม่มีใครแวะเซ็นเลยเพราะมันเป็นเรื่องซีเรียสนะแต่ว่าคล็อปแบบเซ็นให้ เพราะฉะนั้นทุกคนที่ลงมาแล้วแบบยิ้มให้พี่แล้วก็เดินเข้าไปในโรงแรมอ่ะ
แค่นั้นมันก็พอแล้ว
มันเป็น moment ที่แบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะเออแล้วแล้วพอเสร็จแล้วพี่ก็แบบรีบไปไปสนามไปรอไปยืนรอแบบรถรถบัสนักเตะทำทุกอย่างที่มีความรู้สึกว่าอยากจะแสดงพลังว่าแบบฉันเป็นกองเชียร์ที่แบบ
สิ่งที่เราช่วยได้
เออ
สักนิดนึงก็ยังดีเพื่อให้เขาทำเต็มที่ที่สุด
ใช่ เพื่อให้นักเตะรู้ว่าแบบ เฮ้ย ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรอ่ะเราอยู่เออ you will never walk alone จริง
เรามีเรา back up เราอยู่ Never walk alone
ๆ แล้วทุกคนพอไอ้นี่เสร็จปุ๊บทุกคนก็จะแบบว่าบางคนก็จะกินเบียร์อะไรแมตช์อื่นนะวันนั้นเข้าสนามเร็วมากแม้กระทั่งตอนวอร์มอ่ะทุกคนร้องเพลงแล้วอ่ะนักเตะวอร์มนะทุกคนเริ่มร้องเพลงเริ่มอะไรเสียงนี่กันกันหน่ำมาก เสียงปี๊ดนกหวีดแรกเลยนะถ้านักเตะบาร์ซ่าแตะโดนลูกเสียงโห่มา กองเชียร์สี่ด้านยืนหมด ซึ่งปกติปรากฏการณ์แบบเนี้ยมันไม่มี โอ้โหพูดแล้วพี่ยังขน
ลุกตลอดผมขนลุกตลอดทั้งคุยพี่เอ
เออ
ตั้งแต่คุยมาผมขนลุกตลอดเวลาเลยครับพี่เอสุดยอด
ไม่คือแบบจริง ๆ แล้วแบบมันมันเป็นอะไรที่แบบปกติเนี่ย Kop stand มันยืนอยู่แล้ว อันนั้นมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่ว่าพวก
อ่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
main stand หรือจะแบบว่าฝั่งที่จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะจะไม่ยืนยกเว้นจังหวะที่แบบเราเชียร์
อืม
แต่นี่คือทุกด้านยืนหมดทั้งสี่ด้าน
เก้าสิบนาที
ใช่แล้วการ์ดนี่ก็คือแบบว่าไม่มีการห้ามนะ คือแบบ ตามสบายเลย แบบเต็มที่ก็เขารู้แบบว่ามันมันเหมือน
ส่งพลังอ่ะ
มันต้องยืนแล้วมันต้องร้องอะทุกคนร้องโห่ร้องโห่ร้องโห่ร้องจนแบบว่า oh my god คือแบบหัวใจคิดแต่ละครั้งอ่ะเออแล้วเชื่อไหมมันเป็นแบบแมตช์ที่เอาง่าย ๆว่าช่วงนั้นพี่พี่รักษาโรคซึมเศร้าอ่ะ
ครับ
แล้วพี่ไม่ได้ร้องไห้มาครึ่งปี เพราะว่าการกินยาโรคซึมเศร้าเนี่ย มันจะกดความรู้สึกเราไม่ให้แบบอารมณ์ peak จนถึงที่สุด เราก็ไม่ให้แบบ down จนกระทั่งเราคิดอะไรไม่ดีกับตัวเอง เพราะฉะนั้นคำว่าแบบดูอารมณ์แล้วเศร้าจนร้องไห้หรือแบบอะไรที่มันแบบดิ่งมากๆ พี่จะไม่มีอารมณ์แบบนั้น อารมณ์พี่จะค่อนข้างแบบนี้นะ แต่แมตช์นั้นนะอารมณ์พี่ค่อยๆขึ้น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  จนพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดบางอย่างกับตัวเองเหมือนกันน่ะว่าแบบ เฮ้ยพี่ไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานมากอะแล้วพอจบเกมปุ๊บอะพอปี๊ดว่าหมดเวลาแล้วน้ำตาพี่ไหลแล้วพี่ไม่ได้ร้องไห้มานานมากแล้วเพราะพี่กินยาเออแล้วพี่กอดลูกอะแล้วน้ำตาพี่ไหลปลื้ดออกมานะแล้วพี่แบบรู้สึกว่าแล้วพี่ก็กอดลูกแบบเราไปมาดริดอะเออแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยหรือว่า เราเป็นไรเปล่าวะเราร้องไห้อะเพราะเราไม่คนพอไม่ได้ร้องไห้นานๆแล้วมันตกใจอะ แล้วพี่ก็กลับมาหาหมอที่เมืองไทย หมอก็เลยบอกว่า ก็เล่าเล่าบรรยากาศเล่าเรื่องทุกอย่างเล่าเหตุการณ์ว่าไปนู่นไปนี่แล้วหมอก็เลยแบบอมยิ้มก็บอกว่า
อืม
เออ หมอว่าแบบ feeling ของคุณสุพิชาเนี่ยมันมันกลับมาเนาะจากที่แบบเหมือนแบบยามันช่วยอะไรไม่ได้แล้วประมาณนั้นน่ะ อาจจะไม่ต้องรักษาโรคนี้แล้ว
เป็นวันแรกที่ได้รู้จักพี่เอแล้วก็ได้คุยพี่เอแล้วรู้สึกว่าพี่เอเจ๋งมาก
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
แล้ววันนี้จะได้ดูบอลกับพี่เอครับเราจะไปดู Community Shield กันนี่อีกสิบนาทีจะมาแล้วยี่สิบนาทีจะมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราไปดู Community Shield ด้วยกันครับ
ได้
ย้อนกลับไปเซตกันใหม่ครับอาร์เซนอลเนี่ยพยายามให้ liverpool นั้น
ก่อนไปยินดีกับแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ ยินดีจริงๆครับ แต่ฤดูกาลใหม่เจอกันครับ